นอนบึ้ม <laughs> เอาแม่กดถือไปเลขแม่ทำงานไปน่ะบอติโอ้ยบออีหลี
อืมแล้ว
ติ <laughs> แม่บ่เห็นหงว่ามันทำงานไปแม่เฮ็ดคลิปยาวแปดนาที นอน
เอาเอา
มันตักเลย
<laughs> ตอนการกล้วยล่มเลยว่าได้หลายตัง
เออ
มาหมุนเป็นลายนอนพอดี เลยบ่ได้ช็อต <laughs> แหย่พ่อคักพวดเนาะแบบว่าเบียดน้องแหมเบียดน้องออกแหม
เดือดน้องออกเลย
เบียดน้องออกแล้วเจะของสินอนอิหยังสิแหม
อ๋อขาไกลไกลอยู่ไหนลูก
ก้านกล้วยเบียดน้องออกเลยแม่นอนน้ำว่าเลยเดี๋ยวมั่มมั่มเลยโอ้ยเดเอาเอาเดมา
ไกลนี่ก็ได้ลูกละ ไกลนี่ก็ได้ลูก
เอาเอาดีกายน้ำกันเอา
โอ้ยก้านกล้วยเบียดน้องเลยแม่เนาะบ่ได้นอนเลยน้องอ่ะ <laughs> โอ้ย
มามา
ก้านกล้วยเบียดน้องเลยว่ะ น้องน้อยอ่ะ น้องน้อย ทางนี้แก้ตาก็อยากอ้อนน้ำมู <laughs> ก้านกล้วยเอ้ยเป็นไห้ใครลีดิ เป็นไห้คัก
มาลูก
มาแหละอีหล่าอีหล่ามาอ้อนแม่ติแม่ถือกล้องเด้ มาซ้อแม่ติไอ้ก้านกล้วยแย่งวางสิติโอ้ย หอมแจ่มอีหล่า มาอ้อนแม่มาฟ้องแม่ว่าไอ้ก้านกล้วยแย่งตักพ่อ ไอ้ก้านกล้วยตัวใหญ่มันนอนลงเลยแม่บังอีหล่าเลยแม่เนาะ
มาลูก
ไอ้ก้านกล้วยมาบังน้ำว่าแย่งตักพ่ออีหล่าได้ย่างหนีเลยว่ะ
ลองเบิ่ง
เนาะ
มาการก้อย ลองเบิ่งมัน
ร้องเบิ้งก้านกล้วยอ่ะ
ลองเบิ่งมันมากับไฟ ไผกินก็กันมันว่าลูก
น้ำว่าก็มาซ้อแม่ก้านกล้วยแย่งตัก หมาก็อยากเฟีย
ลองเบิ่ง
แกงเลี้ยดังมาอยู่นี่ตัวเดียว อีกสี่ตัวอยู่นาเบิด สงสารน้ำว้าจังมาฟ้องแม่ผัวตาเบิ้งเบิ้งตาน้ำว้าเหลียวเบิ้ง
ว้ายหลายไหม
งอน ตาน้ำว้างอน งอนเลย ไอ้การกล้วยมาแย่งพ่อน่าสงสารเบิ้งน้ำว้าดู มาหลอกเขาแน่ไอ้น่าสงสารแถตาหงอยเลย ไอ้กันกล้วยแย่งตัก
โอ้เจ็บแย่งดีล่ะ
นี่สิมตาน้อย
ถือแย่งตัก
นี่สิมตาน้อยเบิ่งนิด
เจ็บแย่งเลย
ถือแย่งตัก <laughs>
มาลูกมามาพี่มาพี่
เครียดเครียด
มันยืมอยู่สิ
เครียด <laughs> มามาหาพ่อพี่มา
เวลาต้องพยายามหาอย่างอันนี้ให้มันกินเรื่อยๆ
มาลูกมามา มาหาพ่อเร็ว นั่นแม่เอิ่นมันมาหลดเด้อล่ะมามา ฮะ
เครียดให้เขาโดนแท้รู้
<laughs> มาอ่อนแม่แทนมาฟ้องแม่ว่านพ่อ ไอ้กันกล้วยแย่ง ไอ้กันกล้วยแย่งผุนไอ้กันกล้วยนอนจุงงเบียดอีหลาหนีเลยเนาะ ญาติตักพร้อมเบียดอีหลาหนีพร้อมไหมเนาะไอ้กันกล้วยไหม
โอ้ลูกโอ้ย
ไอ้กันกล้วยเป็นไห้เป็นเฮือนอีหลีว่ะ แม่บ่เห็นหงมาเบิ่ง
เดี๋ยวนี้
เอาออกไปรับมันมันติดเขาในคลิป โอ้ยหล่าแม่งอนพ่อ มาอ่อนแม่มาฟ้องแม่ ฟ้องแม่ว่าไอ้กันกล้วยแย่งตักอีหลาอ่อนพ่อแทนอีหลาแล้วเลยมาอ่อนแม่ น้ำว่าน่ะสงสารน้ำว่าสู่ไอ้กันกล้วยบ่ได้เลยทุกมื้อเนี่ย ไอ้กันกล้วยเบียดเอาเบิด เบียดเอาเบิดอีหลาเลย ค่ะ มาอ้อนแม่แทนนะคะน้ำว้า